สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ story ใหม่ก็คือเป็น story ใหม่ที่เรา เอาเนื้อขึ้นมาเองและไม่ใช่รูปเดิมๆนะคะ แล้วก็คือเราเอารูปมาจาก Google นะคะ โอเคเรา one two three go ทำไมคะแนนน้อยจังวะทำไมคะแนนในปามี่เยอะกว่า เอ้ยเดี๋ยวนอกเรื่องนอกเรื่องขอโทษขอโทษ โอเคนะคะ เราก็นี่เป็นของจริงนะ โอเคไปเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะ ฉันปลายฝนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวผม พาทัวร์โรงเรียนนะ ค่ะ ดูสุภาพจัง น่ารักด้วยอ่ะ หน่อย นันนี่จะแย่งเนจิของฉันเหรอ ปลายฝนอยู่ไหนหรอ ใช่ เราจะได้ไปหา เราจะได้ไป บ้านเธอ อ๋อ ฉันอยู่บ้านคน ฉันอยู่คนเดียวที่บ้านน่ะ เดี๋ยวพาไปเย็นนี้ 12 นาฬิกา เอ๋ กระเป๋าเงิน อยู่ไหนเนี่ย เอ๋ นี่หรือเปล่า อ๋อ ฉันเคมะ ยินดีที่ได้รู้จัก จ้า ยินดีที่ได้รู้จัก อ๋อ นี่กระเป๋าเงินฉันเอง ขอบคุณนะ คือ โอเค บาย อ้าย ท่านเคมาท่านเคมา โอ้ my god ท่านเคมา โอ้ my god ปลายฝน เอ๊ะ เอ๊ะ ใคร มานี่ อ่ะ โอเค วันต่อมาอ่ะห้อยอ่ะห้อยวันต่อมา สวัสดี พลอย มิ้น ไผ่ มะปราง โบ